ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ช่องเรามีเหรียญเจริญพรหลังลายเซ็นของหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาว ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของท่าน มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ เหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ เหรียญเจริญพรหลังลายเซ็นของหลวงปู่ทิมค่ะ รุ่นบูชาพระคุณ เก้าหก ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาว ซึ่งได้มีการปลุกเสกก่อนที่ท่านจะมรณภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงค่ะ จัดสร้าง สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทิมนั่งสมาธิเป็นประธานอยู่ที่กลางซุ้มเสมาเหิน ขอบด้านบนจะเดินเส้นแล้วก็มีคำว่าเจริญพรอยู่ที่กลางเหรียญ ขนาบซ้ายแล้วก็ขวาด้วยพญาครุฑซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจบารมีความยิ่งใหญ่ จับขอบเสมาบินเหินอยู่ทั้งสองข้าง ที่ขอบถัดลงมานะคะก็จะเป็นลายพญานาคผู้เป็นใหญ่ในบาดาล อยู่ด้านล่างของเหรียญ ส่วนกลางเหรียญด้านล่างนะคะ จะเป็นวัวธนู ซึ่งมีความหมายสองนัยยะก็คือ ปีเกิดของหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมท่านเกิดปีฉลู แล้วก็เป็นปีนักษัตรที่สร้างเหรียญนี้ด้วยก็คือปีฉลูค่ะ และยังเป็นปีครบรอบแปดรอบของหลวงปู่ทิมที่มีอายุเก้าสิบหก ปี ซึ่งตรงกับปีฉลูอีกเช่นกันค่ะ หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะก็คือความเป็นวัวธนูที่สามารถกันอาถรรพ์กันกระทำกันสิ่งที่ไม่ดีได้อีกด้วยค่ะ ขอบด้านในเป็นยันครูของหลวงปู่ทิมที่เป็นคาถาที่ท่านได้ลงเหล็กจานในพระยุคแรกๆของท่านค่ะว่า พระอรหันขันโธ กุมกัณยักโข พระโมคคัลลายันติ เรามาดูด้านหลังกันต่อนะคะ สำหรับด้านหลังของเหรียญค่ะ เป็นการออกแบบที่วิจิตรพิสดารมาก โดยที่ผูกโยงกับสิ่งมงคล เก้า อย่างค่ะ เริ่มต้นด้วย หนึ่ง ลายเซ็นของหลวงปู่ค่ะ ซึ่งเป็นเสมือนกับองค์แทนของหลวงปู่ทิม โดยที่ถอดแบบมาจากลายมือจริงๆของหลวงปู่ทิมท่านเลยค่ะ และสองนะคะก็คือปลาตะเพียรมังกร ซึ่งขนาบอยู่ด้านบนทั้งซ้ายและขวา ปลาตะเพียนนะคะ ถือว่าเป็นวิชาที่หลวงปู่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ซึ่งดีในด้านค้าขาย เรียกกำไรและการเงิน สามนะคะ ด้านล่างของเหรียญจะเป็นสิงหราชคู่ ซึ่งหันหน้าออกทั้งด้านซ้ายและขวา สิงหราชนะคะ ถือว่าเป็นยอดเครื่องรางของหลวงปู่ทิมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เด่นและดีทางด้านมหาอำนาจ แคล้วคลาด สี่ก็คือ ธงชัยพระฉิม หรือดวงแก้วพระฉิมค่ะ ที่พญาสิงหราชถือเชิญอยู่ทั้งด้านซ้ายและขวาค่ะ เป็นยันโบราณที่ให้คุณทางด้านเรียกลาภผลเงินทอง ห้านะคะก็คือคาถาหัวใจพระสีวลี ซึ่งเป็นการเดินแบบอนุโลมและปฏิโลมก็คือการเดินหน้าถอยหลัง ผู้ปรารถนาลาภผลต้องเร่งบูชา และหกนะคะก็คือ ยันต์นะเศรษฐี ซึ่งเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่ทิม ที่ท่านมักจะลงบนกระเป๋าสตางค์ให้แล้วเงินไม่ขาดค่ะ เจ็ด พระคาถาจินดามณี ลงไว้ที่ขอบเหรียญด้านล่าง แปด พระคาถาผูกจิตเปลี่ยนใจคนให้มารักและเมตตา และสุดท้ายค่ะ เก้า คำว่า บูชาพระคุณ เก้าหก เป็นคำที่ลูกศิษย์ทุกคนอยากจะกล่าวกับหลวงปู่ทิม เพื่อบูชาพระคุณท่าน ที่ท่านได้ช่วยศิษยานุศิษย์มาตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งศตวรรษ จริงๆแล้วเหรียญเจริญพรนี้นะคะ สร้างเสร็จมานานแล้ว แต่หลวงปู่มีอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ จึงยังไม่ได้ปลุกเสกเหรียญนี้ จนถึงวันที่ แปด มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านได้ออกจากโรงพยาบาลทรวงอก เพื่อทำพิธีเปิดงานประจำปีของวัดพระขาว และงานทำบุญอายุ เก้าสิบหก ปี และในพิธีนี้ค่ะ หลวงปู่ทิมท่านก็ได้ทำการปลุกเสกเดี่ยวกับวัตถุมงคลชุด แปด รอบ นานถึง สาม ชั่วโมง มีการเจริญชัยมงคลคาถาครบถ้วนสมบูรณ์เป็นพิธีใหญ่ของวัดพระขาวค่ะ เหรียญเจริญพรเหรียญนี้นะคะ หลวงปู่ท่านเมตตาอนุญาตแล้วก็บัญชาสั่งให้สร้างเป็นการส่วนตัว เป็นสื่อระหว่างหลวงปู่กับศิษยานุศิษย์ จึงประสงค์ให้ใส่รูปของหลวงปู่กับลายเซ็นเท่านั้นค่ะ ไม่ระบุสมณศักดิ์หรือแม้แต่ชื่อวัด และไม่เกี่ยวข้องกับชุดแปดรอบของวัดพระขาวนะคะ เจตนาเพื่อให้หลวงปู่ท่านได้แจก แต่หลังจากท่านมรณภาพจึงกำหนดแจกท่านที่มาร่วมงานวันแรกๆค่ะ ซึ่งมาร่วมกันเป็นหมื่นๆคนไม่พอสำหรับเหรียญนี้ที่สร้างเพียงแค่หลักพัน จึงได้ลงมติกันว่าให้นำออกบูชาเพื่อถวายเงินแด่คณะสงฆ์และส่วนหนึ่งนะคะ ก็ถวายช่วยงานศพของหลวงปู่ต่อไปค่ะ สำหรับเหรียญเจริญพรหลังลายเซ็นเหรียญนี้นะคะ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายบูชาพระคุณของหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาว เก้าสิบหก ปี เป็นเหรียญทรงเสมาเหิน มีห่วงในตัว ซึ่งมีขนาดกว้าง สามจุดสอง เซนติเมตร เท่ากับอาการ สามสิบสอง ในร่างกายค่ะ และมีขนาดยาว สี่ เซนติเมตร เท่ากับกำลังธาตุทั้งสี่ สำหรับจำนวนการจัดสร้างนะคะ เนื้อเงินจัดสร้าง สิบ เหรียญ เนื้อนวะแก่เงินจัดสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบหก เหรียญ เนื้อตะกั่วจัดสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหรียญ เนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะคะ จัดสร้าง สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญค่ะ หลังจากที่มีการฉลองอายุครบ แปด รอบ เก้าสิบหก ปีของหลวงปู่ทิม ในวันที่ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลวงปู่ทิมท่านก็ได้มรณภาพ ที่โรงพยาบาลโรคทรวงอก จังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งรวมสิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี หกสิบเอ็ด พรรษา และนี่ก็คือเรื่องราวของเหรียญเจริญพรหลังลายเซ็นของหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาว ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ทิมได้ปลุกเสกก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ที่ท่านได้ตั้งใจมอบให้กับศิษยานุศิษย์ทั้งหลายค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งซับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ